สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆขณะนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบนะคะ มาทำไมมาทำไมห้าโมงสี่สิบยายนึกได้แต่ยายจะพา เอฟ ซี เดินไปดูเห็ดหน่อยฝั่งโน้นพอดีวัวเขาเอาวัวออกแล้วแต่จริงๆมันยังไม่ถึงหน้ามันหรอกที่ยายเคยเดินไปเจอเห็ดตรงนู้นตรงหัวมุมนู้นแล้วแถวนี้ยายก็เคยเอาเห็ดมาโรยไว้นะปีที่แล้ว ปีที่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกัน ไปดูเฉยๆคิดว่ามันยังไม่ออกหรอกแต่ว่าอยากไปดูเนาะ อยากไปสำรวจดู นะมีแต่คนถามยายไม่เก็บเห็ดแล้วเห็ดบ้านยายมันยังไม่ออกที่อื่นมันออกแล้วเนาะมันเป็นบางที่ แถวบ้านยาย ปลายเดือนกันยาตุลานู่นน่ะเห็ดถึงจะออกเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะเดี๋ยวจะพาข้ามรั้ว รั้วหนามไป <laughs> นี่ เนาะเดี๋ยวปีนไม่ถ่ายให้ดูหรอกเดี๋ยวมันโดนโดนรั้วหนามเกาะ มาปีนมาแล้วไปด้านไหนก่อน จะไปด้านนี้หรือจะไปด้านนี้ นี่นะคะยายปีนไม่รู้อะไรทำขาดเนี่ยแฟนยายจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ดู ดูดิ เป็นรูเบลอเลย นี่ ลวดขาด ไปด้านโน้นก่อนใช่ไหมไปด้านโน้นก่อน นี่ ลวดนี่มันมีไอ้นั่นหรือเปล่า มี คงไม่มีไฟฟ้าแล้วเนาะวัวไม่อยู่แล้ว โอ้ยทำไมมันแห้งจังเพื่อนๆเนี่ยวันก่อนเห็ดพงเห็ดพิษอะไรออกเพียบเลยแถวนี้ อันนี้ยังไม่เห็นมีเห็ดพิษเลยนู้นด้านโน้นที่มันออกวันก่อน เดินไปดูก่อน ไม่มีแล้ว ดอกอันนี้ก็สวยนะเนี่ย แม่ใหญ่ถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่ นะ มันเป็นน้ำนะเนี่ย มันก็สวยดีเนาะนี่ผึ้งมาตอม ดอกไม้ป่าดูดิวัวกินจนเกลี้ยงเลย ไม่มีหรอกเพื่อนๆมันยังแล้งอยู่อะ เนาะเนี่ยแถวๆนี้แหละโหเห็ดพิษออกเพียบนู่นตรงนู้นเป็นเห็ดผึ้งที่ยายเจอ ไม่มีแล้วเห็นไหมมันแล้ง ไม่มีหรอก เนี่ยมันขึ้นแถวๆนี้เลย ยายเอามาโรย ที่มันขึ้นนะยายไม่ได้เอามาโรยหรอก มันขึ้นเอง เพราะวันหลังยายเอามาโรยทีหลัง ยังไม่มีหรอกแล้งด้วยแหละนี่ ดินแห้ง เนี่ยดินตรงนี้เนี่ยที่ตรงนี้นี่เนี่ยที่เห็นเห็นนี่นะ เขาขายถูกนะแต่ไม่มีใครซื้อ เพราะว่าซื้อไปก็ทำอะไรไม่ได้ค่าวัดแพงค่าโอนแพงแต่ที่ทำไม่ได้สร้างบ้านก็สร้างไม่ได้นะ หลวงเขาไม่ได้ให้สร้างง่ายๆแบบบ้านเรา เนาะเดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเดินไปทางนู้นก่อน ดูเห็ดก่อน ไม่มีล็อกลับ อ่า เนี่ย ตรงนั้นก็ข้างนู้นก็เป็นเป็นถนนเป็นบ้านคนนะเนาะที่ยายเคย ถ่ายให้ดูมีบ้านอยู่สองหลัง เนี่ยเขาจะปล่อยให้ไว้อย่างเงี้ย อ่าเนี่ยตรงด้านนี้เป็นข้าวสาลีนะคะด้านนี้เนาะ คนเจ้าของเนี่ยแหละเขาเช่า เขาจะตัดเฮรั้วนี่ออกเขาก็จะพรวนดินมาทางนี้แล้วเขาก็จะปลูกข้าวสาลีเนี่ย เขาเช่า ผลสุดท้าย ข้างบ้านด้านโน้นเขาไม่ถูกกันหรือว่าไงเขาร้องเรียน เขาร้องเรียนแบบว่าคือมันเป็นที่ธรรมชาติเขาว่าเงี้ยไม่ให้ปลูก เออ เขาไม่ถูกกันถ้าคนถูกกันถ้าแบบยายแบบอะไรเนี่ยก็ไม่สนใจหรอกเนาะอืมแต่ตรงนู้นเขาไม่ถูกกันเขาบอกเขาร้องเรียน เพราะทีนี้ก็เลย คนที่เช่านั้นก็เช่าทิ้งฟรีๆไม่รู้กี่ปีนะเป็นสิบกว่าปีแล้วยายมาอยู่กับสิบห้าปีแล้วเนาะไม่รู้ว่าทำสัญญากี่ปียายก็ไม่รู้นะ นั่นแหละก็ <laughs> เช่าเฉยๆเพราะเขาร้องเรียนว่าไม่ให้ปลูกไม่ให้ทำอะไรผลสุดท้ายก็ปล่อยไว้อย่างนี้ ก็เลยให้คนอื่นเอาวัวเอาอะไรมาให้มาให้กินหญ้าเนี่ยอืม นั่นแหละมีแต่คนบอกว่าแฟนใหญ่ที่เยอะที่เยอะก็ทำอะไรไม่ได้เพื่อนๆ เขาไม่ให้ทำอะไรก็ทำไม่ได้สร้างบ้านเขาไม่ให้สร้างก็สร้างไม่ได้ ขนาดจะสร้างกระต๊อบไก่เนี่ย ยังต้องไปขออนุญาตเขานะ แต่กระต๊อบแบบนี้แอบสร้างอยู่นะไอ้กระต๊อบหลังนี้ใหญ่ อันอีกอันหนึ่งมันมีอยู่แล้วแต่อีกอันหนึ่งแอบแอบสร้างแต่ไม่ได้ทำแบบสวยงามอะไรเนาะเนี่ย เจ้านี้เขาเช่าเขาจะมา เขาจะเนี่ย พรวนดินไถมาถึงนี่จะปลูกข้าวสาลี ปลูกข้าวสาลีหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่จะให้มันเป็นผืนเดียวกันไงเนี่ย ผลสุดท้าย บ้านหลังโน้นเขาร้องเรียนก็ เลยทำอะไรไม่ได้ <laughs> เนาะ ไปไปดูแถวนี้อาจ จะมีเพราะว่ามัน นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วเห็ดแชมเปญยงนี่กำลังพูดอยู่ว่ามันอาจจะมี เพราะว่ามัน เพราะว่ามันชื้นนี่ไง เอออันนี้แชมเปญยง นี่ไง นี่ เห็ดนี่มันขึ้นอยู่ตลอดอยู่ขึ้นอยู่บ่อยอยู่เนาะเห็ดเนี้ย แชมเปญยงนะคะนี่กินได้นะคะ เห็นไหมมีรอยอะไรแกะไปกินแล้วนี่ แต่ยายเมื่อกี้ มันไม่ค่อยอร่อยยายก็เลยไม่ไม่ ไม่ค่อยสนใจ นี่แถวนี้ดูสิ แถวนี้ยายมาเก็บเห็ดแครอทนะ เนี่ยมีเห็ดแครอทด้วย เออ แต่มันยังไม่มีมันแล้งอ่ะเพื่อนๆยายก็เอายายก็เอาเห็ดผึ้งมาโรยด้วยนะแถวนี้ ไปดูกันไปดูกันนี่อันนี้อะไรอะเนี่ย บาน เห็ดมันยังไม่ค่อยเยอะเห็นไหมยายถึง ยังไม่ อยากไปเก็บเนาะเพราะว่าบ้านยายมันอยู่ไกลป่า จะไปทีหนึ่งมันก็ ใช้เวลา เดินทางไกล ไม่ได้เห็ดก็ไม่คุ้ม แฟนยายไม่พาไปด้วยเลย ไหนล่ะ ไม่มีเลยมีแต่ขี้วัว หาเห็ดเด้อไม่ได้หาขี้วัวเด้อ <laughs> ช่วยยายหาหน่อยนะเพื่อนๆนะ อุ้ยอุ้ยนู่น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  นู่นเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นหรือเปล่า เห็ดไอ้นั่นแหละเห็ดแชมเปญยงนั่นแหละเนี่ยแค่เดี๋ยวก่อนอาจจะออกเนี่ยเห็ดแครอทแถวๆเนี่ยนี่ ตอนนี้มันยังไม่ถึงหน้ามันมั้ง ยังไม่ถึงหน้าเขา เห็ดแครอทไม่รู้ว่าออกเดือนไหนนี่นี่นี่ อันนี้แชมเปญยงนะคะ นี่เห็ดแชมเปญยง นี่ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะใช่เห็ดใช่กินได้ป่ะ อันนี้ไม่จับดีกว่า <laughs> ทำไมมันเป็นครุครุคระคระอย่างนี้นะ เออ นี่ เนาะ เป็นครุครุคระคระ เริ่มจะออกแล้วเดี๋ยวยายขอหาก่อน นี่นี่ไง นี่ไง ฉันเป็นยง นี่ ออกเยอะแต่ไม่เยอะยังไม่เยอะเห็นไหม สำรวจเห็ด ไม่มีหรอกเพื่อน นี่อันนี้ล่ะ ว่าอันนี้ก็เหมือนแถวบ้านยายนั่นแหละนี่ เหมือนที่บ้านยายนั่นแหละ เนาะ มันก็เริ่มทยอยออกแล้วแหละเห็ดเนาะเห็นไหม แต่มันออกยังไม่เยอะ ยายรู้อยู่ว่ามันไม่มีล็อกแต่ว่าเดินเดินมาดูเนาะ มาหาดูเผื่อมันเจอ ถ้าเห็ดแครอทมันออกแถวนี้ยายมองมาจากบ้านยายก็เห็น เนาะเนี่ยมันจะออกแถวๆนี้แหละเห็ดแครอท ยายพามาเก็บปีที่แล้ว เฮ้ยตา ตาไม่ได้มองกล้องนะตามองเห็ด <laughs> กล้องนี่ถือไว้เฉยๆนะคะ ให้ เอฟ ซี มองเอา <laughs> ยายมองเห็ด ป้าเพื่อนๆไม่มีหรอก เนี่ยแถวนี้ยายก็เอามาโรยไว้นะเห็ดผึ้งนี่ มันแรงอีกแล้วเห็นไหมมันแรงอีกแล้วมันจะขึ้นบ่เห็ดยาย มันแรงอีกแล้ว ปะ แค่นี้แหละอันนี้พามาเฉยๆมาดูเห็ดเฉยๆนะ ดูบรรยากาศทางนี้กันแล้วกัน บรรยากาศข้างบ้านยาย นี่ เนาะ ไปคิดถึงคิดถึงคิดถึง เอากดผิด <laughs> กดผิด